หาอัตราภาษีส่วนเกินเพิ่มเงินปันผล
ถ้าเกิดใครอยู่ในฐานภาษีสูงเนี่ยเราแนะนำว่าให้ลองคำนวณเพื่อที่จะนำเงินปันผลที่ได้รับจากบริษัทเข้ามารวมคำนวณเป็นรายได้ เนื่องจากภาษีที่ถูกหักณที่จ่ายไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นของนิติบุคคลเอง หรือว่าภาษีหักณที่จ่าย 10% เมื่อเราได้รับเงินปันผลเอง บางทีอาจจะเป็นการหักภาษีที่มากเกินไปมากกว่าในฐานภาษีของเรานะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีการหักไปแล้วเบ็ดเสร็จ 28% แต่ฐานภาษีของเรานะครับอยู่ที่เพียงระดับ 10% หรือ 20% เท่านั้น ดังนั้นการนำเครดิตภาษีเงินปันผลมารวมคำนวณเป็นรายได้ ก็ย่อมที่จะมีประโยชน์ทำให้เราได้รับเงินคืนนะครับ
และสุดท้ายหากตัดสินใจยื่นรายรับเงินปันผลแล้วต้องยื่นรวมทุกบริษัทดังนั้นควรเปรียบเทียบภาษีส่วนเกินประเมินความคุ้มทุนตามฐานภาษีของเราเองครับ
วิธีการก็คือว่าในส่วนของบริษัทนะครับที่มีการหักภาษีนิติบุคคลไปแล้ว 20% แล้วก็ส่วนที่เหลือ 80% มาจ่ายเงินปันผล แล้วก็ถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายอีกไป 10% หรือคิดเป็น 8 บาทนะครับเบ็ดเสร็จจะถูกหักภาษีไปทั้งสิ้น 28 บาทจากกำไร 100 บาท คราวนี้สำหรับท่านที่มีฐานภาษีอยู่ในระดับที่ 20% นะครับก็ต้องบอกว่าการนำเครดิตภาษีเงินปันผลมาใช้เนี่ยอาจจะมีผลคุ้มค่า เนื่องจากภาษีทั้งหมดทั้งมวลที่ถูกหักไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคล หรือว่าภาษีหักหน้าที่จ่ายสำหรับผู้ลงทุนเองเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ 28 บาท แต่เมื่อเรานำรายได้ทั้งหมด 100 บาท มาอยู่ในฐานภาษีเรานะครับ เกิดคำนวณแล้วเราต้องจ่ายภาษีจากในส่วนนี้เพียงแค่ 20 บาทเท่านั้นนะครับ ดังนั้นรัฐบาลก็จะมีการชดเชยส่วนต่าง 8 บาทที่มีการจ่ายเกินนั้นคืนมาให้กับผู้เสียภาษีบุคคลธรรมดานะครับ
การยื่นเครดิตภาษีเงินปันผลสามารถทำได้พร้อมการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปีด้วยตนเองแบบกระดาษหรือทำรายการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบจะมีการคำนวณอัตราภาษีอนุมัติเครดิตภาษีคืนในรูปแบบเช็คเงินสดส่งตรงถึงบ้านครับ
ถือว่าเป็นเทคนิคดีๆนะคะสำหรับผู้ที่เป็นนักลงทุนค่ะถ้าจะสามารถเก็บในส่วนของอัตราผลตอบแทนเงินปันผลนะคะที่ซ้ำซ้อนลงไปได้ก็จะสามารถช่วยเพิ่มในเรื่องของอัตราผลตอบแทนที่สร้างผลกำไรได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะกลับมาอัปเดตข้อมูลการลงทุนทิ้งท้ายรายการกันค่ะ